เปิดตำนานแชร์ลูกโซ่ 4 รูปแบบแชร์ลูกโซ่ในร่างขายตรง คุณสามารถเจนชัยจิตวณิช ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยเปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่า ปัจจุบันการหลอกลวงผู้บริโภคผ่านธุรกิจขายตรงยังมีให้เห็นทุกวัน ซึ่งผู้ที่ได้รับความเสียหายบางรายที่ต้องการได้เงินคืน ก็มักจะไปหลอกลวงผู้บริโภคต่อทำให้มีจำนวนผู้เสียหายเพิ่มทวีคูณมากขึ้น โดยที่ผ่านมามีผู้บริโภคเข้ามาร้องเรียนกับทางสมาพันธ์กว่า 20 ราย ที่ขณะนี้สมาพันธ์มีข้อมูลของบริษัทที่มีพฤติการเข้าข่ายหลอกลวงแล้วกว่า 10 บริษัท ซึ่งพร้อมจะให้ข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐที่ต้องการจะนำไปดำเนินคดีต่อได้ทันที สำหรับรูปแบบบริษัทขายตรงที่มีพฤติการหลอกลวง แต่ยังไม่ได้เป็นคดี ปัจจุบันมีด้วยกันมากกว่า 40 บริษัท ซึ่งมีรูปแบบใหญ่ๆ อยู่ 4 รูปแบบได้แก่ 1. ใช้รูปแบบธุรกิจขายตรง แต่ไม่ได้ขออนุญาตดำเนินธุรกิจกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ เช่น ธุรกิจเติมเงินมือถือ ธุรกิจทัวร์ท่องเที่ยว สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เป็นต้น 2. การซื้อใบอนุญาตจากบริษัทที่ได้จดทะเบียนกับสคบ และ 3. มีใบอนุญาตจากสคบ แต่เปลี่ยนแผนการดำเนินธุรกิจจากเดิมที่ยื่นขออนุญาตไว้ โดยเฉพาะการจ่ายผลประโยชน์ที่มากเกินความเป็นจริง หรือที่เรียกว่า Overpay เพื่อให้คนสนใจทำธุรกิจ ซึ่งในที่สุดบริษัทก็ไม่สามารถจ่ายผลตอบแทนได้ และก็จะมีการปิดบริษัทหนีในที่สุด และ 4. เปลี่ยนสินค้าที่เคยขออนุญาตกับทางสคบไว้ เพื่อหลอกลวงผู้บริโภค นี่คือ 4 รูปแบบของแชร์ลูกโซ่ที่แฝงมาในร่างของธุรกิจขายตรงครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ